สวัสดีจ้า ซ่องพี่ปุ๊แม่บ้าน HI-END ดาเฮ้
โอ้ย
วันนี้เรามาทำอีหยังอีแม่
วันนี้เราจะมา ทำกับข้าววันเกิดน้องหนู
กิน
อืม
ม่วง
กินปาร์ตี้วันเกิดหนูม่วงนะครับก็
ใช่ใช่
มันมีหลายอย่างเป็นบรรยากาศเก็บตกไปดูช่องใน may pink ไห้ไปแล้วใช่ไหมร้องไห้ไปแล้วขี้มูกโป่ง
ให้ให้ใช่
รักใช่ไหมรักหลาย
รักกัน
ทุกคนจะได้เห็นเรื่องราวของคุณแม่เมย์คุณพ่ออู๋และลูก
โอ้ครอบครัวสุขสันต์เออ
ลูกหนู เออเป็นลูกในครอบครัวเซอร์ไพรส์กันเรียบร้อย จัดทุกอย่างแล้วแต่ว่าในช่องพี่เมย์ไม่ได้กินโชว์
ใช่
ก็เลยแบบเอ้ยมันน่าเสียดายนะบรรยากาศนี้ก็เลยเอามาก็เลยให้พี่ปู
ก็เลยจัดให้พี่ปุ๊กัน
ทุกคนรู้จักแล้วพี่ปุ๊ไป
ดีกว่าเอาพี่ปูเพราะแม่ปูเขาก็ทำอาหารให้ทุกคนกินไง
ใช่
โอ้โห
เป็นเนื้อย่างครับ
ใช่ใช่คอหมูย่างทุกคน
บรรยากาศวันนี้ก็เรามีคอหมูย่างประมาณห้าโล
ใช่ค่ะซึ่ง
ผมบอกให้แม่ปูไปหมักมาหมักด้วยอะไรนะ
หมักก็จะมีน้ำมันงาส่วนผสมหลักน้ำมันงาเลยนอกนั้นก็จะเป็นเกลือ
อืม
ควันไหม
น้ำตาล
mr peud ครับ
มันครับผม
ควันไหมคุณ mr peud นั่งยืนนี่ก็ได้นะ
ควันไล่
จะ
ควันอะไร
จะตายแทน
อันนี้อะไร
นี่ไง
น้ำจิ้มแจ่ว
นี่ จริงๆอันนี้คือพี่ก๊อตทำ
ฉ่ำๆเลย
ฉ่ำมาก
ใช่น้ำจิ้มฉ่ำ
เมื่อกี้เมื่อ
พอดี
มากเลย
กี้เห็นอยู่นะคนกักเลยอ่ะ
เออ
อืม
จะบอกว่าจากห้าโลตอนนี้เท่าที่สังเกตเหลืออยู่ประมาณสองโล
มาครับน้องชาย
ได้กินหรือยัง ยังไม่ได้กินเลย
เอ๊ะได้ชิมชิมไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราได้ชิมบ้างแล้ว
บ้างแล้ว
อยากจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานวันเกิดลูกสาวของผม แต่ว่ามิสเตอร์แป๊ะครับ
ครับผม
รับหน้าที่หั่นแทนแม่ปูหน่อยแม่ปูพาชมหน่อยครับ
มามามาเราหั่นให้
ให้เกียรติช่องแม่ปูด้วยเพราะแม่ปูเป็นเจ้าของช่อง
อันนี้ก็เป็นผู้อาวุโสสุดนะฮะ
นี่น้ำจิ้มพี่ก๊อต
ขวดขวดอย่างนี้เลยนะขวด
แซ่บ ชนชนชน ชนโอ้ตายแล้ว
โอ้ย
อืม
โอ
เอาจริงไหม้
ยอะไรใครใครใครพูดอะไรนะเป็นตาสังอะไรนะ
ผมว่างานเนี้ย โห
เป็นตาแซ
อ๋อ่
บ
ผมว่างานวันเนี้ย
ไส้อั่วกับข้าวเหนียวผมอิ่มแล้วจบเลย
ข้าวเหนียวอร่อยสุด
เย่
ชน
เช
โอ้ยมันจะแซ่บฮะ
อืม
อืม
อร่อยมาก
อร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
มันอร่อยมากเลยอ่ะ
ใช่
ของพวกนี้มันต้องกินกับผัก
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มคือ
ข้าวเหนียวข้าวจี่ร้อนๆ
อืม
น้ำจิ้มคือสุดยอดอ่ะ
ซึ่งปกติปุ๊กกับน้องอู๋เป็นคนกินผักเยอะมากเลย
นี่
กินอย่างเงี้ย
เนี่ยของพี่โอ๋หมดอ่ะเพราะว่าทางสตูไม่ค่อยมีคนกินผัก
มีอยู่สองคนที่กินผักได้ดูเดือดมาก
กินแบบเนี้ย คือ
ผักชีก็แบบเป็นต้นเข้าไปเลย
ป้าแม่
เราไปยืนอยู่นู่นปะ
เราไปดู
ข้างหลังอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาปาร์ตี้กันแล้วว่ะ
เฮ้ยข้างหลังอะไรกันอ่ะ
มองน้ำหวาน
ไม่ประเด็นคือไม่มีเพลงด้วยนะ
ใส่เอา ไอ้ตัดนะ
ไอ้แบบนี่นิว
พี่นิวพี่นิว
นิวนิวบอกนิวได้อยู่
อันนี้เนื้อย่าง
น่าเป็นส่วนคอหมู
แซ่บนะ
คอหมูมันจะนิ่มไงน้องอู๋คอหมูมันจะนิ่มมาก
แซ่บมาเราไปดูตรงนั้นกันพี่ปูเฮ้ยนี่นี่พี่ปูอันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่ถ้าเกิดเราย่างเสร็จแล้วทำอะไรเสร็จแล้วก็สามารถไปหยิบกินได้เลยใค่รก็ได้ใช่ไหมใช่ไหมจ๊ะ
ใช ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ น้องบิว
กำลังกินอร่อยเลย
น้อง รู้สึกน้องบิวไม่ขยับออกจากโต๊ะตรงนี้เลย
อร่อยไหมจ๊ะน้องบิว
อร่อยมากๆเลย
ชนหน่อยไหมจ๊ะ
มาค่ะช
อืม
โอ้
นอ่า
แซ
นี่ไง่
บ
อืม
ส่วนมากเขาจะมายืนกินเนาะเขาไม่ค่อยนั่งกันที่
ใช่
ใช่
สตูเนี่ย
ใช่
ตะลอนทัวร์ได้
น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มแจ่ว
ซีฟู้ด
ข้นๆแล้วก็ซีฟู้ด
มีนั่นด้วยครับสูตรเด็ดก็กินเราไปโต๊ะนั้นกันต่อ
ใช่แล้วฮัลโหลน้องก๊อต
ฮะ นั่งหนักเหงาอยู่คนเดียวเนี่ย
โอ๊ย
สูตรเด็ดนี่น้ำจิ้มที่ ไปทุกช่องนะ
ใช่
อ๋อ
ครับ
เขาเรียกน้ำจิ้มอะไรอ่ะพี่การเนี่ย
ตอนนี้มัน
น้ำจิ้มนะ
น้ำจิ้มลูกชิ้นก๊อตจีน
น้ำจิ้มมะขามเปียก
น้ำจิ้มหน้าโรงเรียนพี่ก๊อต
หน้าโรงเรียน
ใช่
อร่อยสุด
ทุกคนดูดูดูมันเหนียวมากเลยนะ
นะ
ๆใช่มันเหนียวมันหนืดมากเลย
มันข้น
คือจริงๆแล้วมันต้อง
มันสะใจไง
มันต้องยังไงนะพี่กอฟมันต้องอยู่ใน
ต้องใส่หมากฝรั่ง
ในหม้อหุงข้าว
ใช่มันต้อง warm ตลอดมันถึงจะตักง่ายเพราะว่าวันนี้อากาศมันเย็นด้วย
อืม
อืม
มันเลยเหนียว
แต่มันก็อร่อยแล้วนะเอาจริงๆ
ใช่
นะนะ
ใช่
กับข้าวเหนียวก็พอแล้วเนี่ย
โอ้โห
อืม
เราต้องกิน
เฮ้ยไปทำเหมือนปูเลย
เออ
นี่นี่ mr peud ครับนี่
กระเทียม
โอ้โห
นั่นคืออะไร
กระเทียม
ฮะ
กระเทียม
โทน
กระเทียมดองกิน
ดอง
วิขอโทษ
ได้ กินได้กินได้
กระเทียมโทน
เดี๋ยวกลับมากินไป
ใช่
<laughs>
ผักเยอะมาก
ต่อมาเราไปแนะนำโซนอาหารโซนน้ำต่อ
อันนี้ก็เป็นน้ำดื่ม
โหมีหลายโซนแล้วด้วย
ใช่ นี่ของน้องเมย์ <laughs> ไม่ใครอยากกินอะไรหยิบเอาเลย
บริการตัวเอง ประเด็นคือข้าวจี่ของผมจะย่างอยู่ตรงไหนกุ้ง
อุ้ย
รวมมีซีฟู้ดด้วยนะครับทุกคน
เบื่อ
เดี๋ยวเราเอาหมูย่างมาแลกกุ้งได้ไหมน้องหมู
ได้อยู่แล้ว
เนี่ยโหมีซีฟู้ดด้วย
นี่อันนี้ก็จะได้กุ้งมาตอนเราไปโซนต่อไป
อุ้ยอะไรเขาตั้งกระทะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
น้องเมย์
ไก่ป๊อป
ฮะน้องเมย์ทำอะไรคะเนี่ย
ทำไก่ป๊อปค่ะ
ว้าว
ทอดอยู่เหรอ
ทอดเองเลยด้วย
ดูดิดูดิ
โอ้
เสียบ
สุดยอดเอาเอาใกล้กว่านี้ได้ไหมกล้อง
ฮะมัน
นี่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 
มือตากล้องเนี่ย
ลูกผมแต่เจ้าของวัน
งอ
เนี่ย
เกิด
เดี๋ยวนะ
รู้ว่าพ่อชอบก็ทำให้ไง
เดี๋ยว ดูปากคนนี้นะเดี๋ยวอะไรอยู่อาดิ
ทำไม่ได้กินไม่ได้ โอ้
อุ้ยรู้เลย
ละเอียดจ้ะ
รู้เลยว่าเป็นหมู
เฮ้ยอวดเขาไปซิได้ของขวัญอะไรได้ของขวัญอะไรอ่ะ
เออได้อะไรปุ้ยยังไม่ได้ไปดูเลยอ่ะ
ได้เสื้อผ้าจากแม่เมย์แล้วก็ได้
เออ
ได้เงินกินข้าวอย่างโอ้
มันนี่จากพี่จากคุณปัด
เท่าไหร่ขิงไปเท่าไหร่ขิงไป
กระเพรา
โอ้ย
เฮ้ย มีคนเลี้ยงข้าวแล้วเราพรุ่งนี้
เออเอาตังค์ไปเลี้ยงข้าวคนอื่นด้วยนะ
อือฮึ
เออเนี่ยแม่ปุ้มเป็นผู้มีพระคุณ
ใช่
เริ่มมาปุ๊บดูแลที่อยู่ให้เราตอนเรามาทำอาหารให้เรากินใช่ไหมแต่ว่า
ใช่
ใช่
มีก็ต้องดูแลแม่ปุ๊
ชราแล้ว
ตอนหนูอยู่ห้องด้านล่างพี่ปูดูแลหนูโคตรดีเลย
เออใช่
แล้วได้เก้าพันเนี่ยควรเอาไปแบ่งพี่ปูสักสามพัน
ซื้อบ้านให้พี่ปูเลย
เยอะไปไหมน้องหมู
เก้า
ละอายเลยนะเนี่ย
ซื้อบ้านให้พี่ปูหลังนึงเลยเก้าพันอ่ะ
ไปเลี้ยงข้าว
ฮะ
เออ
ซื้อบ้านเหรอ
ไปเลี้ยงข้าวเขาไปซื้อ
ใช่
ไปถามแม่ปูว่าแบบอยากได้วัตถุดิบอะไรไหมแล้วไปซื้อหมูมาสักพันหนึ่ง
อะไรใช่ ใช่ค่าหมากค่าภูด้วย
หนู
เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นการกตัญญู
หนู
สอนลูกสอนลูก
หนูบอกพี่ปูว่า หนูอยากกินอะไรนะข้าวเส้นเอ้ยหมาใจ
เฮ้ย แห้งเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหมไหมพี่เมย์มาดู อ๋อโอเคอะไรนะว่าวต่อด้วย
อ๋ออันนี้คือ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวตำก๋วยเตี๋ยว
เออ ตำเส้นก๋วยเตี๋ยว
หนูอยากกินมากพรุ่งนี้
เออ ได้ได้ตำเส้นก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวผมก็จะสอนลูกให้เขาเดินไปหาแม่ปุ๊บบ่อยๆบอกถามว่าแบบขาดอะไรไหมไปซื้อ
ใช่ อย่าดมอย่าลมอย่ามอง
ก็ต้องไปซื้ออะไรก็
น้ำขิง
หนูว่าเข้าโรงพยาบาลเลยดีกว่าทั้งนั้นนะไม่ต้องซื้อละยาดมยาหมองอะ
อย่าลืมยายายาอะไรนะน้ำขิง
อันนี้คือเราหมดโซนแล้วใช่ไหม
แล้วโซนเรามีอีกโซนมะม่วงเหรอ
ใช่
มะม่วงมัน
อ้วนอ้วน
โว้
ของหวานของหวาน
หวาน
แล้วก็จะจบลงที่
มีเยอะอยู่เหมือนกัน
โซนหั่นเนื้อย่าง
ใช่ครับ
เยอะเพราะแต่ละอย่างมัน ใช่ไหม
ก็เยอะมากแต่เดี๋ยวน้องเมย์อร่อยไหม
กู อร่อย
ไงวะ
มา
น้ำปลาหวานอร่อยมากเลยอ่ะ
พี่เมย์บอกยังไม่กินข้าวเลย
เดี๋ยวนะ ถือกระปุกแล้วเนี่ยดูก่อนกำกระปุกไว้เล่นอย่าบอกนะที่หมดครึ่งกระปุกเนี่ย
หนูเองอ่ะ
โอ้โหเลิศเลย
แม่กินเก่ง
อันนี้ก็อร่อยอร่อยมากเลย
พี่หมูฟ้ากินแตงโมได้ไหมอ่ะ
แต่หมูหมูหมด
อะไรนะ ได้แต่ไม่กินเม็ด
หมู หมูหมดแล้ว
ฮะ หัวอยู่นู่น
ใช่
ปลาหมูไหมหมักด้วยอะไรนะ
อร่อยไหม น้ำมันงาซีอิ๊วขาวปกติมันต้องมีไอ้นี่
ตอนลม
น้ำมันหอยใช่แต่ไม่มีปุ๊กก็เลยใช้เป็นรสดีหน่อยนึงมันก็เลยเหมือนจะกระเดียดเค็มไปนิด
เออ
อร่อย
นึงถ้ากินกับข้าวเหนียวอร่อยเลย
งั้น
อร่อยอ่ะ จากเต่าอ่ะเต่ากินผักเต่าไม่กินผักอ่ะกินหมูอย่างเดียว
น้องอู เดี๋ยว เอ้า
ตอนนี้เราจะต้องไปจี่ข้าวจี่ครับแม่ปุ๊
ใช่ แต่ปูปูก็กลัวปูจะไม่ทันกุ้งกับปูเล็งๆไปแล้วโอ้โห
หนูทำข้าวจี่ไว้เรียบร้อยค่ะเหลือแค่คลุกคลุกน้ำคลุกไข่
ไปจีเลยไปจี ไม่ไม่เราจะไป
ไม่ ย่างก่อน
ยังไงสอนเขาหน่อยเลย
เราเราต้องย่างเขาต้องย่างให้มันเซ็ตตัวก่อนหนูเข้าใจปะ
เอาแล้วเหนือกับอีสานเอาแล้ว
ได้ได้ได้
ไป ไอ
อ่ะ
เขาต้อง
ไอ้
้
เอาดี
ใหญ่
ภาษาเออนายใหญ่ต่อ
ตั้งใจเนี่ยตั้งใจเนี่ย
นี่ไง
ฟัง
อะไรอะไร
เขาเขาต้องใส่ไข่ก่อนใช่ไหม
ดีๆบอบอบอต้องใส่ไข่ก่อนเขาสิเอาไปกีไฟก่อน
อ๋อ
เอาแล้วไง
ยีให้มันเซ็ตตัวให้มันแข็งก่อนจากนั้น
เสร็จตัวเอาหึ่งแข็งก่อน
เออเออให้มันแข็งก่อน
เพราะนั้นมันแต่มันแต่คายมันแต่แบบ
มันสิย่อยมันสิมันสิเหยมันบอกมันสิเหย
อ๋อ อ๋อ
มันสิย่อยออก
ออก เออมันสิย่อยออกเวลาเขาซุปไข่มันสิแตกออกเข้าใจปะ
อืม
อ่ะตอนนี้เอาไปกีให้มันแบบผิวข้างนอกมันแข็งแข็งจักหน่อยก่อน
ให้มันแข็งเพราะไม่งั้นเวลาจิ้มไข่อะมันจะเละหายไปเลย
อ่ะมาสามภาษาเลยแบบนี้
อ๋อเป็นแม่ไหนนั่นเองอ๋อ
เออ
มีใต้ไหมจะได้ครบไปใต้
ไอหมวยอะไอหมวยยังไม่มา
ไปเดี๋ยวเรา
ไปใต้
สุพรรณแทนได้ไหม
สุพรรณสุพรรณ
ไอ้สุพรรณมา
เฮ้ยเก้าเก้า
เก้าเก้า
มานี่เอามาแปร
เขาเต้นอยู่เขาเต้นอยู่ เขาไม่ว่าเขาเต้นอยู่
ไม่ว่างเอ๊ะเดี๋ยว
พูดเลยฮะก่อน
ไปไปไป
เดี๋ยวไปดูน้องไปจี่ข้าวกันเถอะปะ
อ่า
นี่ไงแม่ปุ๊กกับลูกหนูอ่ะ ช่วยกันจี
โอ้ ขออนุญาตยืนฟังดีเด้อควัน
แม่ปุ๊
ได้
ดูแลเยอะๆมันได้ตามจะได้มาปนเปื้อคนในสตู
ได้
เขาใส่มาไหนก่อนเลยเนาะ
ได้
ก็งบนั้นน่ะลูกหนูก็ต้องเอามาเลี้ยงคนในสตูก็หมดอยู่ดีอ่ะ
พรุ่งนี้หมดเลยหนูว่าไม่ไม่ถึงพรุ่ง
เก็บไว้ เก็บ
วันละมือละสองพัน
เก็บไว้เก็บไว้ คนสตูเยอะๆ
โอ้โห นี่ไง นี่ ห้าหกเจ็ด
คนอีสานเขาบอกว่าถ้าไอเนี้ยมันติดติดมือมันต้องหยุมหัวป่ะ
บอกมีเด้ผู้ใดบอก
ใช่ไหม
เอามาดิ
เอา
เออหยุบหางแกหยุบ
เอามายุมหัว
ไม่ก่อนที่จะทำข้าวข้าวอ่ะต้องยุบหัว
บอก
เพื่อความมันจากหัว
อันนี้มือมันแห้งมือมันแห้ง
อืม
เขาก็เลยติดหู
อืม อุ้ยเอา
เอาเอา
ตกใจไปด้วย
นี่เดี๋ยวเราก็จะมาลอง
แนวคิดไปใส่
พี่ปูเขาต้องปั่นโอ้ย เขาต้องปั่นให้แข็งตัวก่อนนะจ๊ะเนี่ย
แมนแมน
ถ้ามันต่างหึ่งอย่างตัวไปก่อนนะ
ต้องให้มันแข็งตัวก่อนใช่ไหม
เออ ใช่แล้ว
อ๋อ
ยาวเลยทีนี้
ใครแปลใครแปลวะ
อ่าฮะ เดี๋ยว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 แปลให้เออรู้อยู่เคยไปอยู่เหนือ
นะ
ฮะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
เหนือบุรีรัมย์ไปนิดนึง
โอ้
โอ
โห้ ก็ได้นะท่าน
แล้วอันนี้ใครย่างหมูนั่นน่ะหรือจะไม่
ทำสองอย่าง
มีผลต้วยหมูให้อิดเลยอ่ะกับหมูมันติดไหม
ไปโต้ยไปโต้ยหมู
อ่ะแปล
นี่ไง
เขากำลังทำหมูอยู่
ไม่ใช
เอาอะไรวะ
่ไม่มีใครดูหมูเลย
อ๋อโต้ยแปลว่าดูเหรอ
โตยใช่ค่ะโตยโตยแปลว่าดู
เอาเหรอ
ใช่
เอาแล้วแลอ่ะ
บ้านบ้านเฮาแปล
อ๋อแลใต้นี่หว่า
เออเอา
อ๋อแลภาคใต้ด้วยว่ะลืม
บ่มีผู้ใดเบิ่งหมูมันสิใหม่
เออ
วิทำไมดูในกล้องแล้วสีผมเราสดสดอ่ะอ๋อหมวกโอ้ย
สีหนูเหมือนเกล็ดปลานิลมากเลยอะ
บ้าเอ้ย เออเมื่อนี้ขับรถไปเพิ่นมาสีผมเพิ่นคือปะนินเพิ่นไปเล่นน้ำมาสีผมเลยน่ะ
เอ้ยแต่มันเหมือนมันเหมือนมันแฉะๆหน่อยไหมเนี่ย เหมือนมันต้องแบบขยำขยำให้มันแข็ง
ถ้าจริงๆอ่ะมันต้องบีบให้มันแน่นสักหน่อย
พี่ปุ๊
นะ
นี่ดูทุกคนดูน้องอูกินผัก
เวลากินใช่ผมจะกินแบบนี้ตลอดเลยฮึบ
ซึ่งมัน
เสร็จปั๊บฮึบ
นี่
กินล่ะ
นี
เฮ้ยแต่หนูก็
่
เข้าไปหมด
ชอบกินผักนะ
มันดีมากการกินผักมันมีความสุขมากใช่ไหมน้องอู
อืมอร่อย
ดีที่สุดเลย
มัน
มัน
คำใหญ่
ตัดเลี่ยนมันตัดเลี่ยนแล้วรู้สึกดีกับสุขภาพ
ๆใช่ใช่
กินยันก้านวะกินยันก้านอะตัวเรา
ใช่
อืม
<laughs>
คือทั้งสตูมีกินผักเยอะอยู่สองคนไม่พูดน้องอูนี่
ชอบมาก
หนูลองลงมา
ใช่ หนูไม่
อ่ะ
ผมไม่กินเลย
หนูหนูดูให้หน่อย
ได้ค่ะ
พี่ปุ๊มารอไก่ป๊อกกันไหมได้แล้ว
แล้วอันนี้พี่เมย์ทำ
นี่นี่ทอดนี่
เอาเอาเอาไม่
อันนี้คือมันสีมันอย่างนี้คือได้แล้ว
ชอบ
มันเป็นสไปซี่นะ
หมูไหม้แล้ว สไปซี่
ฮะ ใช่แบบเผ็ด
เราจะลองอันนี้อ่ะมิสเปรส เราจะลองอันนี้อันเดียวอู้ยเดี๋ยวหนึ่งนะ
ชืบ
ตายละ
น้องอูหยิบเลยเหรออันนี้ไหม
แข็งโป๊กเลยป้าร้อนตายแน่เลย
อืม ใช่ข้างในอ่ะ อู้ควันขึ้นไหม
ร้อนมาก
เอา
เพิ่งขึ้นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันยังมีน้ำมันพุดๆอยู่เลยนะน้องอูบีบบีบ
แต่ผมเป็นคนที่กินร้อนได้แบบ
โอ้โห
ใช่ กูเป็นคนที่กินร้อนได้แบบ ลิ้นแม่งหลับได้ไม่รู้ไม่รู้เป็นไร
เป็นคนอื่นจะ คายออกมา ใช่ใช่เพราะมัน
ใช่ใช่ไม่รู้เป็นไร
มันจะระอุข้างในเลยนะ
ใช่ปากปากไม่รู้เป็นไร
ผมร้อนเพื่อผมกลืนเลยแล้วมันจะไปร้อนตรงแบบหน้าอกอ่ะมันจะไปร้อนตรงใช่
<laughs>
ก็ไหนเขาทำกันล่ะท่าน เนี่ย ซอส
อืม
โอ้โห
บีบแล้ว
ที่แนะนำให้เลขาผมเองครับ คุณเมอรี่ นี
เนี่ย่ เอาใหม่
อุ้ยแข็ง
เพิ่งมาเลย คือวันนะป่าวัน หกวันแล้วเหรอโอ้
เจ็ดแล้วค่ะ เหมือนมันเร็วเหมือนแป๊บเดียวเอง
อ๋อปีใหม่
อ๋อ โอ้โหร้อนแล้ว
โอ้ยมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ย
แล้วตกตกใจมาก เพราะว่าเขามาเขาขนของมันเขาเอาของมาทั้งบ้านเลย
อ่ะ
ของของของเขาคนเดียวครึ่งครึ่งห้องเลยอ่ะ
เสื้อผ้าเยอะ
ไม่ว่าเมอรี่เขาทักมาบอกว่าหนูกะเต็มอยู่ยาวแล้วนะคะหนูขนมาอะไรนะไม่รู้สักอย่าง
งะกระเป๋าใหญ่อะสี่ใบ
อะไรเขา
เขาเต้นกันเลยแก นี่ไงหนุ่มสุพรรณหนุ่มสุพรรณรักเดียว
ก็เปิดเพลงให้หน่อยไป เลย
โคตรเงียบอ่ะ
เต้นเงียบ
นี่แหละเดี๋ยวไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับช่องแม่ปูมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะไปกินเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงแล้ว โคตรร้อน
ร้อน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  โอ้โห
โอ้โห หมูร้อนจริง
ตกใจหมดเลย
เอาให้มันกัดแล้วมันมันร้อนเลย
เนี่ยเห็นไหมคนปกติมันจะคายอย่างนี้นะ
น้ำตาน้ำตาหงไวเลย
โอ้ย
ไม่นะถ้าลิ้นถ้าลิ้นลวกแล้วมันจะกินอะไรไม่ค่อยอร่อยนะ
เรากำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันร้อนนะค่อยๆ
เออ
อันนี้ลวกเลยเหรอ
กิน
ใช่ค่ะมัน
เอาแล้วทำไมพี่กินได้วะเห็นปะ
ไม่รู้
แล้วไม่ลวกด้วยนะ
อุ้ยของปูเมื่อกี้กัดไปนิดเดียวยังร้อนเลย
น้ำเย็นไหมน้ำเปล่า
มันต้องฝึกวิชาลิ้นสามแฉกอะ
ทำได้ไหม อ่า
ไม่ได้
ไม่ได้
ทำไม่ได้
กินได้ไงวะอันนี้ครับมาดูบรรยากาศตรงนี้ครับ
โห
บรรยากาศที่
สามพันได้
แป๊ะเนี่ยกูเห็นกินไม่หยุดเลยนะแป๊ะ เดินไปนู่นไปนี่
ผมเปล่าผมเปล่า
เดี๋ยวนะ เอ๊ะรู้สึกเมื่อกี้ เมื่อกี้เห็นคนบางคนทอดไก่ป๊อปอยู่พอย้ายไปโซนมะม่วงก็รู้สึกเห็นเขาอยู่โซนมะม่วง
ไปหมูไปหมูก็อยู่หมูนะ
และอันนี้
ใครวะ
ย้ายไปอยู่โซนกุ้งแล้วอ่ะ
นั่งโจ้ยกุ้งอยู่
หิวไงหิวไงยังไม่ได้กินเลยทั้งวัน
เห็นน้องเมย์ตัวเล็กๆอย่างนี้แล้วทุกคน กินเยอะมากแล้วกินรอบดึกนะเพราะว่ากว่าน้องเมย์อ่ะเฮ้ยเดี๋ยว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 
ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย
โอ้ยบอสก็
แกะหวานเนี่ย
เขามีแกะกุ้งให้กันด้วย
ใช่เหรอ
บอสอยากกินกุ้ง
เดี๋ยวเขานั่งกันอยู่กี่คน
ไม่มือน้องเขาจะเปื้อนผมก็เลยแกะให้
เขานั่งกันอยู่กี่คนปกติแป๊ะคิดถึงพี่เป็นคนแรกไม่ใช่เหรอครับ แป๊ะครับ
อีกแล้วเหรอ
ดูพี่สาวเขาก็แกะเองพี่ชายเขาก็แกะเอง
น้องเมย์ก็แกะเองกูก็ยืนหัวแดงอยู่นี่
พี่ชายบอกอะไรที่มันไม่ใช่คอนเทนต์น่ะน้องชายไม่ต้องทำสิ อ๋อทำดีแล้วครับดูแลการดูแลการ
ก็อยู่เป็นกันแบบครอบครัวไง
แหม กูยืนหิวอยู่เนี่ย
ขนาดดำๆกูยังเห็นเลยว่าแก้มแดง
มึงดู มึงดูลูกพี่ปื๊ดดิเดินถ่ายมาประมาณยี่สิบนาทีแล้วไม่กินสักคำ
เออ
หายทั้งสองสามช่อง
โอ้โห
มามา
อ๋อ
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว
อันนี้คือคอนเทนต์ใช่ไหม
มันเป็นคอนเทนต์มันเป็นคอนเทนต์
แต่ไอที่เอาให้เขาอ่ะไม่ใช่คอนเทนต์
นี่วัดกับขยี้ซะเขารู้กันหมดเลยทีเนี้ย
ไม่ได้ไม่มีอะไร
อันนี้เอาแตงโมมาคือหนูชอบแตงโมใช่ไหม
ใช่
ชอบแตงโมเป็นคนที่ชอบกินแตงโมมากกินแตงโมหมด
เออเห็นมันอยู่ในครัวมันถือมาหั่นครึ่งปุ๊บแล้วก็นั่งกินอยู่คนเดียวกัน
เหรอ
อะไรอ่ะ
ขอให้น้องต้อยหน่อย
อะไร
ผมมาเพื่อขโมยน้ำจิ้ม
หรือเปล่าเค้กเหรอ
ตกใจเอ้ยอะไร
หรือเปล่าเค้กของพี่เมย์
อ๋อเออว่ะมันเกิดก็โอ้ย
เดี๋ยวเราค่อยไปเป่าเค้ก
เออ
เดี๋ยวเราไป end credit กัน
อีกรอบนึง
ไม่เป็นไร end credit แบบครอบครัว
เขาเขายังไม่รู้ตัว
ตอนนี้มันยังเต้นอยู่ ตัวหมูย่างอยู่
ได้เค้กอีกก็ร้อง
เมาเมามันหมูย่างอยู่ตอนนี้
ร้องไห้
end credit ไง
ได้
มีคนมา
อุ้ย
เนี่ย
โอ้โหเอาฟงมาด้วย
อาเม ตัดต่อช่อง may pink ที่ทรยศไปอยู่ช่อง kot green ไงจำได้ปะ
ไปเลยไปเลย
ไม่ห้ามไปอยู่ตรงนั้นแหละห้ามไป
ไปถ่ายคลิปแล้วเมย์จับได้แล้วมันก็หนีไปอยู่ช่อง kot green เฮ้ย
จับได้เยอะ
จับได้แล้ว
อาเมย์จัดการเลย
อาเมย์ไม่กินเลย
เฮ้ย
เดินแล้วเขาให้นิ้วด้วยอ่ะ
กินได้กินได้กินเลย กินได้กินได้ โอ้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 ขั้นแก้วคนแก่กุ้งให้กันเด้ยืนอยู่น้ำมึกโดนกินแตงโมจนอิ่มกุ้งจะโตก็ไม่ได้กิน
บัด
สามที่โตให้วุ่นเดียว
แล้วถือแตงโม
อันนี้ใครหั่น
ฮะโอ้โห
ไม่ใช่ค่อยยืนอยู่ตั้งนานผ่านหน้าไปสามตัวสี่ตัว กินแตงโมไปกี่ชิ้นแล้ว
มันคอเลสเตอรอลสูงให้พี่ปุ๊กินไปแล้วใครจะดูแลสตู
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็คุณประโยชน์ไหมล่ะ
ห่วงสุขภาพพี่ปุ๊ไง
เกิดเกิดกินอะไรลูกเกิดอยากกินแตงโม
แต่ว่าจริงๆแล้วให้เกิดเกิดกินอะไรได้บ้างไหมพี่ปุ๊
แตงโม
ไม่ไม่
ลูกชิ้นได้
นานๆทีให้หมูได้ไหมอ๋อลูกชิ้นได้นี่
วันนี้หมูไม่ได้เพราะปุ๊ใช้รสดีลูกชิ้นได้อ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
ให้เขาคนละไม้ดีไหม
ได้ได้ได้
ผมแอบเอาแตงโมให้ฟาดไปสามตอนละ
ได้ได้ค่ะ
อ่ะเราจะให้แต่ว่าเขาแกะกินเองได้นะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มัน
นี่
มันแทะกินเอง
เกิดเกิดนะครับเกิดเกิด
ไอ้ใหญ่เลย
เอ้ย
ไอ้ใหญ่เลยไปแล้ว
ถุงอ้าวปงครับ
ต้องหน่อยเอาไปซ่อนเอาไปซ่อนเอาไปซ่อน
คิดถึงป๊าป๊า
อันนี้บรรยากาศครับในกินโชว์ไป
ใช่แล้ว
หนึ่งจังหวะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ดูดิๆคนมาตึมเลย
จะเป็นยาวๆเราแค่นี้แล้ว
หรือว่า
เพราะว่าเดี๋ยวปุ๊กินกุ้งไม่ทันเขาค่ะน้องหมู เนี่ยก็จะมีนู่นคนย่างหมูก็จะย่างไปสลับกันย่างสลับกันเข้ามากิน แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรบรรยากาศหลังสตูเราก็จะเป็นอย่างเงี้ยน่ารักอบอุ่นอยู่กันแบบครอบครัว แล้วตอนนี้เดี๋ยวปุ๊ไม่ทันกุ้งงั้นทุกคนปุ๊ไปกินกุ้งก่อนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนในช่องด้วย ไปก่อนเด้อจ้า